นั่งกินข้าวแป๊บเดียวเอง
เรียบร้อยครับ
เอ้าทำไมเสียงเงียบอ่ะ
จักรภพ
นู้นเอาคันนู้นมาลากเลยนะ เอามาช่วยกัน
โอ้โห
ถ้าตะกุยนี่ลึกเลยนะเนี่ย งานช้างเลยดิ
ถ้าดิ้นนี่ไปเลยแล้ว
เอารถมาลากดึงทีเดียวกระชากออก
เดี๋ยวรถตา สาวนุ่นมาลาก
นี่ก่อนนี่แหละ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน จมบ่อยนะครับนี่ โอ้โห ฮึบ ขับรถยังไงให้จมเนี่ยฮะ เอ๊ะหนักคนขับบ่
ยังไม่จมหรอก
<laughs>
หลบซ้าย
หนักคนขับหัวทิ่มเลยนะ
หลบขวาเจอซ้าย
คนขับอยู่ฝั่งนี้แต่จมฝั่งนู้นดิ มีแต่รถตะเนลากด้วยเนาะ
ตัวนี้ลากแล้วมีโซ่มีสลิง
มีโซ่มีสลิงไหม
ไม่ต้องถามตัวนี้ อ่ะ
ยับเลย
ดิ้นไม่ได้ห้ามดิ้น
เอา
เอาตอออกตรงนี้
จะดิ้นยังไงไม่มีเพลงเลย <laughs> อ๋อตรงนี้มันเป็นอะไร
ขุดตอออก
ขุดตอออก
ใช่ มันจะจมฝั่งนี้เบี่ยงลบไปจมฝั่งนู้น
เอออ่ะ
เอา <laughs> เจ๋วเลย
แจ๋วได้ช็อตเด็ดเลยครับงานนี้ แต่แค่นี้น่าจะลากสบายๆแหละ
กลัวพี่วุฒิไม่มีช็อตเด็ด
ใช่ไหม
ใช่
เอาอีกสิ
เดี๋ยวรอ
<laughs> เอาอีก เอาให้มันลึกกว่านี้อีก
ผมเห็นหน้าพี่วุฒิมาเลยอุ้ยใจผมวิววิวเลยอ่ะ
โอ้ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่พอดีเลย
พี่วุฒิมาเมื่อไรก็บึ๊บ
ผมเห็นพี่วุฒิมาแล้วผมอุ้ยใจวิวทุกทีเลย
พี่ต้องบอกแล้วอย่าเกี่ยวเรื่องกับของ
เออ
เห็นไหมติดเลย
ดี เอารถนางมาลากไปปะ
ลากจริงนะ
เออ
โซ่ไหม
โซ่อยู่บ้านหรือเปล่า ต้องไปเอาโซ่อยู่บ้าน
ไปเอาโซ่แล้วไปเอา
ฮะพาไปเอา
ไปเอาโซ่
อ๋อโว้ยพูดซะตกใจหมด
ผมตอนแรกผมเห็นพี่วุฒิแล้วผมชวนขึ้นรถคันนี้
นี่
พี่วุฒิเอ้าพี่วุฒิหาย
<laughs> อุ้ยไม่กล้าขึ้นแล้วนี่จมนี่
ไปกินข้าวเลย
ไปกินแบบไป
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวก่อนแล้ว
อันนี้นี่ น้องสาวช่างเอียว น้องสาวช่างเอียวไม่ยอมลงจากรถเลยครับ
มันร้อนค่ะ
ฮะกลัวอะไรร้อนคนอื่นไม่เห็นจะกลัวเลยครับ
พี่เสื้อลายมีแฟนนะคะ
นู่นไง
อ๋อนู่นนู่น แฟนไม่พูดเหรอ
หยอกหยอก แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับพูดยังไม่จบ
เอาคอเป็นไรทำไมฮะ
อะไรสร้อยมันบาด
โดนใครดูดมานั่นน่ะ
มั่ว
เห็นอยู่นั่นน่ะ
สร้อยมันบาด
เอาผมออก
ผมอยู่นะ
ฮะ
กินข้าวอิ่มยังเนี่ย
เดี๋ยวไป
กินข้าวอิ่มยัง กินข้าวอิ่มยัง
ยัง กำลังนั่งกินอยู่ดีรถจม
ทำไมมองเห็นนะกินอยู่ตรงไหนนะ
นู่นกินอยู่นู่น
มากับใคร
มาคนเดียว เอาเดี๋ยว ติดตามครับตอนลากครับ เอา ตอนนี้ วินเหรอ วิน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  จะขึ้นไหม ไม้แค่นี้เนี่ย
แกดอกครับมีอีกคันหนึ่งเนาะ รอคันหนึ่งขึ้นก่อน
ลองดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวคันหนึ่งก็ขึ้นมา
ช่วยตัวเองไปก่อน
อ๋อเขาใส่อย่างนี้ เราไม่เกิดผมไม่เคยเห็นว่าเขากินยังไง
รอชมครับว่ามันจะขึ้นไหม มันหนักโบหรือเปล่าฮะมันหนักโบอ่ะ
โทซี่งูโน
โบคู่ด้วย
มันหนักคนขับนะหนักตรงหน้า
ถึงว่าทำไมรถมันจมข้างหน้าเป็นยอดคนขับนี่
เอ๊ะตัวนี้โซ่มันสั้นป่ะช่างฮะ ไม่ไอใบแท็กอะ ช่วงล้อน่ะสั้นใช่ไหม
คนขับหายไปไหนได้
คนขับไปกินข้าว ขึ้นเองเลยตัว
ขับเป็นไหมเนี่ย
เออ ลูกน้องขับจมครับลูกพี่เอาขึ้น
ไอเห็นลูกสาวเขางานไม่ไปกินข้าวกับเขาเองมีไม่เห็นกินเลย
ไปกินข้าวกับสาวนุ่นเลย โอ้ขึ้นแล้ว โอ้ พอ โอ้ครับ ไม่ต้องลากเลยครับ พอ อ๋อมันหักเอง แจ๋วเลยครับ เอาไม้ออกไง โอ้
ไม่หักเลย
ขึ้นง่ายๆเลย
หาไม่เห็นเลย หักขาดเลยใช่ไหม หา
โซ่เลยที่นี่
โซ่อยู่ไหนแล้วบัดนี้
ดึงออกข้างเลยโซ่ดึงออกข้างเลย
รักมัน ไม่กล้าเสี่ยงบนไม่ใช่บทกล้า
ไอ้เมื่อปีแล้วเกี่ยวเสร็จแล้วหัว
เจอแล้วโซ่ เอาไว้วินโดยเฉพาะเลยโซ่นี้นี่
ต่อเลยตรง
นี่เส้นหนึ่ง
ดีนะต้นยูคาเยอะแถวนี้เนาะ หาง่าย
มีดฝนมีดไว้แต่เช้าเลยนี่
เตรียมมีดมาแล้ว
เตรียมมาแล้วฝนเจ้าเลยโซ่มาหาไม่เจอ
อีกครั้งหนึ่งเอามาแล้วใช่ไหมโซ่
เจ้าเลยโซ่มาหาโซ่ไม่เจอ
ไหนลองจมใหม่ดิ รถใครมา
รถตะกรด
รถบ้านแต่ต่างๆนั่น
นี่ไปขโมยไม้เขามาเนี่ยต้อง
ไม่พ่อ
อ๋อไม้พ่อ จริงไหมฮะ
ของนาย
ไปแอบตัดของใครมานะฮะ
ของนายต้องจ่ายเลย
ต้องตัดแล้วใครคนตัดฮะ ใครคนตัดตัดคนนั้นเด้อ
นู่นครับรถสาวนุ่นยังเกี่ยวอยู่ คันนี้ได้3 อุ้มแล้วใช่ไหมสี่ยัง
ที่สี่
อุ้มที่4แล้ว
ใช่
โอ้ฟังตัวดูเอารถลากมาตั้ง
ฝั่งนู้นมัวแต่ติดคอ
มันอีกไหมถอยไปหลังได้ถอยมันอยู่ท่าเดิมมันเนี่ย
มาสองอัน
มันอีกไหม งั้นจะถอยไป ได้ครบเลย จะไปทำกันได้ไหม
คันนี้เคยไปช่างยัง กี่ตัน
9 ตัน 840
9 ตัน 8โอ้ ใหญ่ครับคันนี้ใหญ่กว่าปานเจริญอีก เรียบร้อยครับ นี่ครับคนขับครับไม่ยอมเอาขึ้นหนีไปกินข้าวเฉยไป โอ้อย่างนี้วันนี้ไม่ได้ค่าแรงนะครับขับรถจม
หาเวลามากินข้าวเฉย
<laughs> อ๋อ ตอแกไม่ยอมให้กินข้าวก็เลยจมซะ
ก็เลยต้องหาเวลามากินข้าว
เออใช่ใช่เดี๋ยว
เอาทำไง
กินไหม
เอาดิ
ไม่ลำไย ลำยอง <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
โอเค
นี่ ฝั่งนี้มาพอดีครับปานเจริญ เงาะเงาะก็มาครับเงาะเงาะ จะไปขายป่ะพ่อ ขายอยู่ไหนนี่
ตาพญาเหรอวะ
ตาพญา อู้ไกลแท้
นี่เขา ราคามันไม่ได้
อู้ขนไปตาพญานู่นนะ โอ้ กิโลเท่าไหร่อ่ะ
8 บาท
8 บาท
ก็นี่ขายกัน7 บาท
เดี๋ยวไปดูจักรภพก่อน
ไปเลยครับ
จมอีกไหม
เสียน้อยครับเอง
เสียน้อยลุยเองเลยครับ ได้กี่อุ้มแล้ว
สามแล้ว
สามแล้วเหรอ หมดยังครับนู้นยัง
ไปด้วยไหมล่ะ
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวจมเดี๋ยวจม
โอ้ย หิวข้าวอีกแล้วจมอ่ะ
เออเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวไประวังเด้อเถ่าแก หมดที่จมแล้วมั้ง ตรงนั้นอ่ะเอาตอออกที่เดียว อันนี้ขับสนุกไหม
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมป่ะ แกไปเปลี่ยนรอบใหม่เหรอ
ก็ต้อง
ฮะ
รู้จักเอารถนะ
แกไปเปลี่ยนรอบตู้ใหม่เหรอ
ที่ไหนรอบตู้
นี่ แกบอกว่าแกเปลี่ยนดิ
แต่มันเงียบกว่าเดิมนะตัว เอาวิวเลยแหละ แต่คนไหนไม่รู้จะจับหรือพุ่ง หากันได้อย่างเดียวเลย
ใช่ไหม ไป ขายข้าวก่อนใส่กระบะครับรอบนี้
ผมเห็นอยู่แต่ผมไม่รู้ว่า เห็นแล้วทุกอันผมเบี่ยงแล้วมันเบี่ยงไหน
เคยจมหนักกว่านี้
ก็นู่นแหละ
ตรงไหน
ก็
ประคำ
ไอ้ข้าวเต็มอุ้มแล้วก็ติดต้นยูคาน่ะ
ตรงนั้นนะ
นั่นแหละ ครั้งแรกในชีวิตเลยนั่นน่ะ แต่อันนี้หิวข้าว
อ๋ออันนี้หิวข้าวเฉย
ใช่อันนี้หิวข้าว
ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับ ไปขายไกลนะประคำนู่นนะ สาวลงมาแล้วตัว
ตรงนี้จะเป็นการแต่งถ้าพี่จะแต่งใช่ไหมพี่ก็แต่งมานี่คือว่าพี่ไม่ต้องเพิ่มแสง
อะไรครับ แต่งอะไร
แต่งรูปจ้ะ
แต่งรูปไปสวย
โอ
คนไม่ส้วยขอให้รูปสวย
ย
นี่อันนี้พี่ก็เลือกมาใช่ไหมพี่ก็ contour พี่ก็เลือกภูเขาจะติดแบบเนี่ยนวลๆขาว
ได้
ใช้แอปใช่ไหมถึงสวย
ๆใช่พี่ใช้แอปเอง นี่ท้องฟ้ามันนี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเองเห็นท้องฟ้า มันก็ปรับ ส่วนมากจะปรับบวกนะคะ
อ๋อ
ใช่ที่เราพี่ก็เข้ามาตรงสีที่เราก็มี แล้วก็ใช้สีเหลืองเพิ่มความขาวสักนิดหนึ่ง
สอนเจ๊จ๋าใช้แอป จะหล
เอาติดลบนะคะเป็นสีเหลืองแล้วก็เพิ่มนิดหน่อย
อกตาคนดูแล้วเนี่ย ดูสิ
ที่เราที่นี่พี่ก็เอามาเป็นสีเขียวสีเขียวปั๊บสีเขียวสีเหลืองเขียวแล้วก็น้ำเงินเนาะเพราะว่าฟ้าอันนี้สีเขียวกับท้องฟ้า เอเนี่ยพื้นข้างหลังต้นไม้ใช่
ต้นไม้ อ๋อมันต้อง
นี่น่ามันถึงออกมาสวย
เอาตามสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ก็นี่ปุ๊บ เสร็จแล้วพี่ก็นี่ท้องฟ้าพี่ก็ลากนี่เห็นไหมพี่ก็ลากมาข้างหน้ามันจะเป็นนี่แล้วก็
ลากก้อนเมฆไปเลยดิ
ลดความสว่างด้วย
เนี่ย
เนี่ยถ้าเพิ่มความขาวก็ปุ๊บเสร็จแล้วอันนั้นที่นี่เป็นนวลๆพี่ก็เพิ่มความชัด นี่ไม่ต้องให้มันชัดมากแล้วก็ลดหมอก นิดหนึ่งมันก็จะขาวๆ
โอ้ ทำเป็นหรือเปล่า
ทีนี้พี่ก็เพิ่ม
เขาชำนาญแล้วอ่ะ
มันจะได้สวยแบบนี้
ดูตัวจริงกับรูปสิ
อ๋อ
ตัวจริงอย่างดำเลยแต่รูป
ไม่ดำนะตัวจริงไม่ดำ
อย่างขาวเลย
น้องนุ่นน่ะ
ขาว
เขาสวยอยู่แล้วไง
น้องนุ่นที่แรกน่ะขาวขาวมากเลยน่ะ
พี่ลองไปแต่งดู
แต่ว่ามันชอบเอามาตากแดดไง เขาบอกใจเย็นแม่
ปึ๊บ
แต่มันมี
เดี๋ยวขาวคืน
ในนั่นนะแม่ไปไหนเข้าไปใหม่
ฮะ ใช้แอปอะไร
มันมีแอปอะ
แล้วรูมจ้ะ
ไลรู
ไหนเจ๊ก็
ไล่รูม
ฮะ
มากินข้าวต่อ
เดี๋ยวพี่ดูก่อน
เดี๋ยว
เจ๊ก็มา
ไปตรงไหน
โอเคครับ แอปอะไรนะ
ไอ้นั่นมันบอก
ไล่รูมจ้ะ
ไล่ลุม
ใช่
ไล่ลงหลุม
นี่ เอ๊ <laughs> สมมติ
เดี๋ยว
นี่
อ๋อเก็บดีบายบายครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ถ้าเกิดพี่จะเอาคุมโทนใช่ไหม ค่ะ
ก็อย่าลืมครับไปกดจึ๊กสาวนุ่น
นุ่นลูกสาวชาวนาด้วยนะคะ
ลูกสาวชาวนา นุ่นลูกสาวชาวนา
เออ นี่แหละไปตรงโลกอ่ะ
อู้ตอนนี้สร้างรายได้ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วจ้ะ
ไวมากเลยอะ
แค่ไม่กี่วัน
เดี๋ยวน้องก็มีรายได้แล้ว
เหลือแต่ รหัส
เหลือแต่รหัสพิน
ตอนนั้นช่างอุดมาวันที่เท่าไหร่เงี้ยที่ช่างอุดมา ต้นเดือนเนี่ยเนาะ
ไอ้รูปโลกนี่น่ะมันมีคุมโทนนี่น่ะ
ประมาณปลายเดือนแล้วต้นเดือน
ผมมาถ่ายวันแรกวันไหนจำไม่ได้
ไม่เคยอันนี้แต่ว่าตอนหนูซื้อเอาเนี่ยหนูพอไปตั้ง
ต้องไปดูคลิปไหม
อันนี้ไม่ได้ซื้อ
ค่าไว้
ประมาณแม่แบบประมาณ
ฟรีมันมาอยู่ใน
ตอนนี้ยอดซับเท่าไหร่แล้ว
ปลายเดือนหรือต้นเดือน
ตอนนี้ยอดซับประมาณเดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะ
10,000ยัง
ประมาณ12,000ค่ะ
อู้ไวมากเลย 12,000แล้ว
12,000
ยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ใช่จ้ะยังไม่ถึงเดือน
โอ้ ขึ้นเหรียญแล้วนี่ ใช่ค่ะจ้ะ
ขึ้นเหรียญแล้วเหรอ
ใช่
ขึ้นแล้ว
อู้ได้กี่เหรียญแล้ว
11 เหรียญ
เปิด
17 เหรียญแล้ว
โอ้ย ดีใจกับน้องด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะคะที่
ช่วย
มาช่วย
แนะนำ
กดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่วุฒิพี่นินพี่จ้าพี่เอียวนะคะ
ครับ
ที่ช่วยแนะนำหนูนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ สู้ๆ